มะทุติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตั
อามะพันเต
ง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจะคีตวาทิตัมสุกทัสนา มาลาคันธาวิเลปนะภาลนะมันธนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจากีตวาทิตวิสุกทัสนามาลาคันธาวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขิยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ขอเชิญเทพเทวดาผู้มีบุญญาธิการผู้มีฤทธิ์มีเดชผู้มีหน้าที่มีความรับผิดชอบผู้มีความเมตตา ได้โปรดมานำรายชื่อบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้รักษาศีลแปดไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมถวายภัตตาหารสังฆทาน ดวงดอกไม้บูชาบวงสรวงอัฐบริขารถือสัพพร้อมบริวารทั้งหลายปรารถนาจะอุทิศผลบุญไปยังบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องอันมีบรรพบุรุษในตระกูลและเทพเทวดาที่ปกปักรักษาผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณรวมกระทั่งถึงเจ้าที่เจ้าทางที่ได้อาศัยกันมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบัน รวมกระทั่งถึงเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและเพื่อนมนุษย์ให้มามีส่วนแห่งบุญกุศลด้วยกันในครั้งนี้ ก็ขอได้โปรดนำรายชื่อมนุษย์และวิญญาณทั้งหลายขึ้นไปเป่าประกาศบันทึกจารึกไว้เป็นอนุสรณ์ไว้เป็นหลักฐานไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้เป็นสักขีพยานได้เป็นสิริมงคล ให้เหล่าเทพเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ได้เกิดปิติได้เกิดความสุขได้เกิดความยินดีร่วมอนุโมทนาประทานพรให้มนุษย์วิญญาณทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้พ้นจากทุกข์พ้นจากอันตรายพ้นจากอุปสรรคพ้นจากสิ่งอัปมงคลให้มีแต่ความผาสุกความเจริญก็ขอให้มนุษย์วิญญาณทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประกอบพิธีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันณการบัดนี้เถิด
สาธุกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญา ติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันค่ะ อิมานิมายังพันเต สังฆทานานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และบิดามารดา ญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทอ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธ
ขออาราธนาเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกองค์มหาเทพยดาเจ้าทุกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานมารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารเครื่องอัฐบริขารเครื่องบูชาบวงสรวงชีวิตสัตว์พร้อมบริวารทั้งหลายขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐที่ได้ตั้งใจรักษาศีลแปดไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมได้เป็นผู้ปรารถนาที่จะอุทิศผลบุญให้เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายมามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลอันมีบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาที่ปกปักรักษา
ุ
ทั้งหมดทั้งสิ้นได้รับพรอันประเสริฐขอได้โปรดประทานพรให้พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์เดชได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภเงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานขอสิ่งที่ปรารถนาทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นณการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่อานิสงส์อันมากมายเป็นความผาสุกความสำเร็จพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ ถวายภัตตาหารหลวงพ่อพร้อมกันค่ะ สาธุ สาธุ
ณ โอกาสนี้บรรดา ผู้ประเสริฐทั้งหลายได้พากันทำบุญทำกุศลและบรรดาดวงวิญญาณที่รอรับส่วนบุญขออาราธนาพลังอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์วงและพลังแห่ง <coughs> สัจธรรมทั้งหลายได้โปรดประทานพรให้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญอันสำเร็จผลบุญอันสำเร็จเกิดขึ้นณการบัดนี้ให้เป็นที่ <coughs> ปัดเป่าทุกข์ทรมานให้เกิดความผาสุกณการบัดนี้เถิด ยะถาวาริวหาปุระปะริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมังกิปตเมวะสมิจตุสาเพปุเรนตุสังกาปาจันโทปนารโสยถามานิโชติลาโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุพรอันประเสริฐที่หลวงพ่อกิจกิจจสาโรที่ให้มานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธาขอให้พรนั้นจงส สาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐอันบริสุทธิ์อันปราณีตอันเป็นประโยชน์เป็นของมีค่ามีอะไรได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นแล้วความผาสุกได้ เกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์วิญญาณทั้งหลายก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงคืนให้เป็นสมบัติของมนุษย์วิญญาณทั้งหลายที่ต้องใช้สอยเกี่ยวข้องอุปโภคบริโภคดื่มกินให้เป็นของปราศจากโทษปราศจากภัยปราศจากอันตรายปราศจากหนี้สินเวรกรรมปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุสิ่งอัปมงคลให้เป็นของอันประเสริฐทำให้เกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จเป็นสิริมงคลทั้งทางโลกและทางธรรมในที่สุดขอให้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอ
สา
ญ
ธุกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
อิมา จานิพุทธังมาสัมพุทธังสัมมาสัมพุทธเจ้า
สา วกสังโฆ
สร้างมาเป็นพุทธเจ้ามาเป็นพุทธมา
สังฆังนามามิ
รวมพลังเยียพลังศักดิ์สิทธิ์พลังอนุภาพพลังช่วยเหลือกันปลดเปลื้องปลดปล่อยให้มนุษย์สัตว์วิญญาณพ้นจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายคุณใช้วิญญาณไร้อาถรรพ์อาเพศคำสั่งคำแช่งสมุทร
กราบ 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 สา ธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านค่ะสาธุ
อะไรก็ดีก็ดีตลอดก็ดีชาวคนภัยความยากจนที่โรคโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารทุกข์ทั้งหลายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่าง